สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKer TV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับผมนะผมก็จะ พามาดูนะครับผมนะฮะทางด้านออฟแมวนะวันนี้เรามาคุยเรื่องออฟแมวกันดีกว่านะครับผมนะก็คือเอาจริงๆก็เป็นความรู้ไม่ใช่ความรู้หรอกนะผมอยากรู้พูดง่ายเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ผมก็เหมือนแบบทุกคนนั่นแหละนะครับผมนะตอนนี้คือ ผมได้ออฟแมวของทางด้าน อันนี้ไม่นับนะครับผมนะไออันนี้ข้อหมายนะผมได้ออฟแมว sharp นะครับผม sharp level 2กับสปิริตเลเวล2เนี่ยทุกคนคิดว่าอันไหนมันจะแรงกว่ากันเนี่ยอันนี้คือผมอยากจะรู้ว่าถ้าเราเล่นเป็นสายแอดไม่คีเนี่ยเราจะควรจะเลือก sharp หรือเลือกสปิริตมากกว่านะเพราะว่าไออาวุธเนี่ยคือผมมีสปิริต เวล3 2อันเลยนะถ้ามันไม่ดีกว่าผมก็ต้องหารีไปคีแหละนะเอาจริงๆคือด้วยความที่แบบว่าเราเล่นเป็นแอดคีป่ะนะครับผมนะเราก็ต้องผมไม่รู้นะในความคิดผมนะก็คือแบบเราก็น่าจะ พยายามดันเขาเรียกว่าอะไร cri damage เพิ่มขึ้นปะอะไรอย่างงี้ป่ะนะครับผมนะผมก็เลยคิดว่าไอ้ที่ cri damage กับ damage เนี่ย damage melee เนี่ยอันไหนมันจะแรงกว่ากันนะครับผมนะ น่าสนใจฮะนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองเปลี่ยนดูนะครับผมนะผมไม่รู้ว่าจะ damage มันจะเห็นต่างขั้นนั้นหรือเปล่านะครับผมนะแต่ถ้าเราดูแบบเผินๆเลยนะครับผมนะก็คือ cri มันบวก9นะครับผมนะมัน cri เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ cri damage เนี่ย3%อันนี้แหละที่เราต้องการ cri มันหาง่าย อยู่แล้วนะครับผมนะฮะแต่ว่าไอทางด้านFighting Spirit นะครับผมนะมันบวก P damage ถึง 6% เลยนะครับแล้วก็บวก P ATK อีก20เลยนะก็คือแบบมัน damage ล้วนๆอ่ะ ผมก็เลยมีความสงสัยว่าอันไหนมันแรงกว่ากันนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ ไปตีหุ่นนั้นก่อนก็แล้วกันเนาะว่าเราไปดู damage ของผมกันดีกว่าว่าตอนนี้เท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเคลือบพิษออกเลยก็แล้วกันนะครับผมมันจะได้แบบว่า ตอนนี้ ติด double 10,000อะเราจะดู <laughs> โอ้ยเราจะดูตรงไหนดีวะ ประมาณ 9,000 หรือ 8,700 นะครับผมนะฮะโอ้ยแย่แล้วแล้วกูจะทำยังไงให้มันแบบ ตีช้าๆวะ ดูยังไงอะแป๊บนึงฮะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยดูด้วยตาเปล่ากันละกันเนาะนะครับผมนะก็คือตอนนี้นะครับผมนะก็คือเอ้ยหรือว่าเราจะดู red card red card มันก็ไปเกี่ยวกับกี้ดิ นี่ฮะตอนนี้นะครับผมนะมันติด ตีประมาณ 9,000 ถึง 8,900 นะครับผมนะฮะตอนนี้คือแบบผมอยากได้ตัวเลขที่แน่นอนวะหรือเราดู DPS ดีวะ ดู DPS ดีไหมผมว่าน่าจะโอเคกว่านะโอเคเดี๋ยวผมจะ ดู DPS ดีกว่าแล้วก็เอาปิดสัตว์เลี้ยงดีกว่านะทุกคน เอาสัตว์เลี้ยงออกเลยได้ปะ มันลบออกไม่ได้อะในเนี้ยมันต้องออกเข้าใหม่อะเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ก่อนก็แล้วกันนะ โอเคตอนนี้คือผมเอาสัตว์เลี้ยงออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการตีแล้วจับ DPS นะครับผมนะฮะ โอเคผม reset เลย แล้วจับประมาณแค่1 นาทีพอนะครับผมนะฮะ ก็คือแบบถ้าดูด้วยตาเปล่าตอนนี้ก็ มันก็ damage ประมาณ 8,700 ถึง 9,100 นะครับผมนะสังเกตดีๆนะครับผมนะก็จะมีแบบ เอ้ย 8,000 วะ 8,000 เห็นว่า 9,000 ก็ยังมานะ 9,000 แต่หลักก็ 8,000 นะครับ 8,000 9,000 ประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคถ้าเราดูด้วยตาเปล่านะตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาดู ทางด้าน DPS ด้วยนะครับผมนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้มันแล้วแต่ดวงอีกทีเปล่าวะแป๊บนึงนะ ผมขอเนี่ยแบบถอด stem worm ดูก่อนนะครับผมจะได้แบบวัด damage แบบชัดๆเลยเผื่อแบบตานี้มันดวงดีเงี้ยตานี้ดวงดีปุ๊บตาหน้าแบบดวงไม่ดีมันไม่ค่อยออก DPS แล้วก็ต่างหรอปะเออวะ ผมขอออกแป๊บนึงนะทุกคน โอเคเอาใหม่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  เกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค reset นะเท่าที่เห็นนะครับนะก็ ด้วยตาเปล่านะเหมือนกันเลยนะครับ 8,700 นะครับผมนะ 8,600 ป่ะต่ำ 8,600 ต่ำสุดนะครับผมนะแล้วก็ขึ้นมาสูงสุดก็ประมาณ 9,000 แต่ 9,000 แทบไม่ขึ้นเลยเห็นปะก็ประมาณ 9,000 นะครับผมนะประมาณนี้ ดูเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลเท่าไหร่เลขเบิ้ลประมาณ 17,000 นะครับผมนะฮะ ผมขออนุญาตแบบปรับเป็น damage เล็กก็แล้วกันนะครับผมนะตัวถือตัวเล็กมันจะได้เห็นเลขเบิ้ลด้วย เลขเบิ้ลประมาณ 17,000 นะครับผมนะประมาณนี้ ใช่ 17,000 17,500 บางแบบมันก็เด้ง 18,000 ด้วย <laughs> ทำไม damage กูไม่นิ่งวะ <laughs> โอเค ตอนนี้44 วิแล้วนะครับผมนะฮะ โอเค50 วิละ โอเค เราไปดูกันดีกว่านะครับผมนะฮะก็ damage ต่อวินะครับผมนะสร้าง damage 108,000นะครับผมนะฮะ 108,447 นะฮะก็ถือว่าเยอะนะ 100,000 เดี๋ยวผมขออนุญาตจดก่อนกันละกัน ไม่ต้องจดก็ได้ที่กู cap หน้าจอก็จบแล้วนี่หว่า โอเค cap หน้าจอ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเปรียบเทียบกันนะครับผมนะโอเคก็ 108,447 นะครับแล้วก็ damage ทั้งหมดนะครับผมนะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน6 6,500,000นะครับผมนะก็ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวค่อยมาเทียบกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมไปทำการเปลี่ยนเลยนะครับผมนะดูนะว่ามันจะเห็นผลชัดหรือเปล่านะครับผมนะโอเคแทนที่เลย ป้ามเขาให้นะครับผมนะฮะ นี่ damage เขาให้หายพอเด็กเพิ่มเข้ามานะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ตอนนี้ ที่ damage ผมตอนแรก19ป่ะนะครับตอนนี้ก็เหลือ16แล้วนะครับผมนะแต่ก็ melee damage เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น22เลยนะจากเมื่อกี้16ป่ะนะครับผมโอเคเดี๋ยวลองดูนะว่าอันไหนจะดีกว่ากัน โอเค เหมือนเดิมนะจับ1 นาที damage ด้วยตาเปล่านะครับผมนะก็พอๆกันเลยนะครับ 8,600 8,700นะครับผมนะฮะ ก็ 9,000 ปกติเลยนะครับผมนะเลขเบิ้ลก็ พอๆกันเลยว่ะ 17,000 18,000ทุกคน เดี๋ยวต้องมาดู DPS เนาะ เนี่ยดูด้วยตาเปล่าคือมันเท่ากันเลยนะ ทำไมตัวกูมันถือมีดอย่างงี้วะเนี่ย คือดูด้วยตาเปล่าอ่ะคือแบบว่ามันเท่ากันเลยมันไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะความคิดผมนะได้อะไรก็ใช้ไปก่อนนะผมว่า เฮ้ยแต่รู้สึกว่า DPS ต่อวิมันเยอะกว่าปะ ทำไมเป็นงั้นวะ โอเคใกล้ละ โอเคนะครับผมนะฮะเฮ้ยเชี่ย DPS ต่างหมดทุกคน เชี่ยคือแบบไม่ต้องเทียบแล้วทุกคนเพราะมันเห็นชัดมากอ่ะ โอเคทุกคนผมขออนุญาตนะแบบทำแบบนี้เลยเพราะผมขี้เกียจไปตัดต่อนะครับผมนะ <laughs> คืออันนี้อันเก่านะครับผมนะอันนี้อันเก่าใช้ของ damage คีเห็นปะดูดิ คืออันเก่าก็คือแบบแค่6 ล้านนะครับผม500,000เขาแต่ว่าอันนี้คือแบบว่าอันนี้คือ damage spirit นะอันนี้หน้าจอตรงนี้จอหลักตรงนี้คือเป็นของสปิริตนะครับผมนะฮะก็คือเยอะกว่ามากนะเยอะกว่าไป200,000เลยนะครับอันนี้คือแบบของคีนะครับผมนะฮะ ก็คือโอ้โห อุ้ย damage ต่อวิก็เพิ่ม เชี่ย เฮ้ย DPS อะคือแบบเห็นต่างเลยว่ะทุกคนคือแบบดีนะผมว่า โอเคนะครับผมเนี่ยนี่ก็เปรียบเทียบนะครับผมเนี่ยก็เอาให้ดูแบบนี้เลยละกันนะครับผมนะ <laughs> โอเคซึ่งฝั่งขวานะเป็นคีนะครับผมฝั่งซ้ายเป็น melee นะครับผมเนี่ย damage melee นะครับผมนะคือแบบ เห็นชัดมากนะครับเดี๋ยวผมขอได้แบบเขียนให้ดูเลยก็แล้วกันนะฮะอันนี้ก็คือแบบคีเนาะ เส้นใหญ่ไปเลย C R I คีเฮียกูขี้เกียจขั้นนี้เลยเหรอ melee อ่ะ เฮ้ย โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ทุกคนก็น่าจะแบบว่ารู้ผลแล้วนะครับว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับผมนะสำหรับความคิดผมนะผมขอคิดแยกก่อนแล้วกันคือแบบของคิดเนี่ย มันก็ดีนะครับสำหรับคนที่แบบว่ายังมีค่าคิดไม่พอแต่ผมว่ามันก็น่าจะมีพอแล้วนะครับถ้าในเมื่อเราเลเวล80มีมีดดำนะครับแล้วถ้ามีเฟืองอีกนะครับผมนะและอัพ luck อีกผมว่ายังไงคีเราก็น่าจะเกิน100อยู่แล้วนะครับผมนะฮะ อันนี้ซึ่งไอ melee เนี่ยนะครับผมนะมันก็แบบเอาไว้เหมือน ใช้ต้นเกมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่มันก็แบบ มันก็ไปเรื่อยๆนี่หว่ามันก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ melee เพราะว่าออฟแมวถ้ายิ่งเลเวลเราสูงเราก็ยิ่งออฟแมวได้สูงๆอ่ะ โอเคนะก็แล้วแต่ทุกคนจะใช้กันแล้วกันนะแต่สำหรับความคิดผมนะคือผมจะใช้ melee นะครับผมนะผมจะใช้ melee นะเพราะว่าค่าคีผมเกินละเกิน100ละนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าค่าคียังไม่เกิน100ก็ใช้คีไปก็ได้นะก็ไม่ได้เสียหายนะครับผมนะฮะ แต่ผมมองว่าก็ ใช้ melee น่าจะดีกว่านะเพราะดูดิ damage อย่างที่เห็นเห็นปะ <laughs> ห่างไป200,000เลยนะครับห่างไป200,000เลยนะครับผมแล้วก็ damage ต่อวินะครับผมนะก็ห่างกันประมาณ 4,000 บ้างนะครับผมนะก็ถือว่าเยอะนะ โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าพี่ late game เนี่ย damage คีเนี่ยมันน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันดันได้เรื่อยๆหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะแต่ว่าไอออฟเมล melee มันก็ดันได้เรื่อยๆนะ ใช่ปะหรือว่าเปอร์เซ็นต์ผมมันเยอะอยู่แล้ววะเพราะว่าผมมีอันนี้ตั้ง3อันว่ะมีความเป็นไปได้นะทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่เกี่ยวนะเพราะเราเปรียบเทียบแค่ชิ้นของชิ้นเดียวว่าอันไหนมันเพิ่มกว่ามันมีความเป็นไปได้นะที่แบบว่าคือผมมีอันนี้เยอะนะครับผมแล้วก็แบบว่าตีบวกมันขึ้นมาใหม่ ว่ะ อันนี้เป็นไปได้ว่ะทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนว่าจะใช้กันละกันนะครับผมนะก็คือแบบตอนแรกอะค่า melee ผมมันก็มี16ป่ะนะครับผมนะพอแบบอัพขึ้นมาก็กลายเป็น22อ่ะมันเลยก็เลยแรงขึ้นกว่าเดิมป่ะอันนี้มีความเป็นไปได้นะครับผมนะก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะใช้อันไหนนะแต่ว่าเราเปรียบเทียบให้เห็น แล้วนะครับว่า เปลี่ยนอันไหนดีกว่านะครับผมนะถ้าแบบว่ามันถ้าคิดแล้วเหมือนผมมันเยอะกว่านะคือไอ้ถ้าจะเอาจริงๆเราก็ต้องแบบ เปรียบเทียบทั้งสองอันเลยนะ ไอ้ที่ช่างมันก็แล้วกัน <laughs> ครูยุ่งยากว่ะ โอเคนะเดี๋ยวผมค่อยไล่อ่านคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับผมนะฮะก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับผมนะว่าบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย